นี่คือคอมใหม่นะครับ คอมเก่านี่รั่ว ตัวคอมเก่ารั่วนะครับ รั่ว ตัวคอมเก่านี่รั่วครับ มันรั่ว แตกหมดเลยครับ มาน้ำมันนองหมด BR-V นี่คือคอมรั่วเปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผง อันนี้แผงถอดไปแล้ว กันชนถอดกันชนออก นี่จะใส่คอม นี่ถอดคอมมาแล้ว แผงเปลี่ยนใหม่ คอมเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว สายฟงสายพานใส่เรียบร้อย อันนี้เติมน้ำยาอยู่นะครับ พัดลมทำงานครับ ทำพัดลมทำงานที่ high pressure ที่ 150 นะครับ 150 หน่อยๆ มันถึงจะทำงาน วันนี้ ถ้าไม่ถึง 150 มันจะไม่ทำงาน นี่คือ low ทำงาน low อยู่นะครับ ทำงานที่ 150 นะครับ ถ้าความร้อนไม่ถึง หรือ high pressure ไม่ถึง พัดลมจะไม่ทำงาน ไม่ทำงานแล้ว ตอนนี้ 150 กว่าแล้วครับ แอร์ตัดแล้วครับแอร์ตัดแล้ว ตัดต่อดี หน้า7 high 100ประมาณ150หน่อยๆ low 25มีสองตู้ 1.1 6.0
ติดน้องเต็มล่างเลย ของที่ข้างในอายุกี่โมงตัว
ภายในครับภายในสวิตช์แอร์ นี่เป็น speed พัดลม นี่ก็เป็น อุณหภูมิ ปรับ25องศา25องศาก็จะเย็น สบายๆนะครับ25องศาก็เย็นสบายๆจะเย็นไม่ฉ่ำ20ตัวนี้ไม่มีฮีตเตอร์ตัวนี้ไม่มีฮีตเตอร์ตัวนี้ ถ้าไป25องศามันก็ตัดเร็วลมมันก็จะเบา auto พอกดอุณหภูมิสูงพัดลมก็จะเบาลงเบาลง ลมเบาลงมาลงแอร์ก็จะทำงานน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้แอร์ตัดเร็ว ลมมันเบา ลด มันเป็น auto นะเราปิด auto เราไม่ใช้ auto เรามาใช้นี่ ใช้ manual แล้ว manual เราก็ ปรับเอาเย็นมากเย็นน้อยก็ปรับเอาฮะปรับมัน20 องศาเนี่ย แอร์ก็จะเย็นสบายเย็น หนาว โอเค BRV